เจอนี้ครับหมู่ใหญ่นะครับนี่ นี่ครับ รุ่นนี้ทำเชื้อเห็ดดีนะครับ บานกำลังดี เราเก็บไปก่อนนะครับ ถ้ามันเละเราก็จะเอาไปทำเชื้อเห็ดนะครับ สงสัยเมื่อคืนนี้ไม่มีคนเจอนะครับ โอ้โบ่อยากเว้าเลยครับเมื่อคืนนี้ คนนี่โหย ก็นึกว่าการกบการเขียดที่ได้เขามาการเฮ็ดครับ ไหลลุดๆอยู่ครับ ก้านเอากลางคืนนะครับ มันจะสะท้อนไฟครับเห็นง่ายนะครับ รี่ไปดองอยู่ก็ยังเห็น เอาหมดแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ อ้าว เต็มจ้อยพี่น้องไอ้เต็มแล้วเต็มแล้ว บัดตั้งใจมาเอากระยงกระยังกระตามาใส่บัดมันบ่ค่อยได้เลยครับ มาหาใบตองห่อทางหน้าเนี่ยโอ้ย ได้ดีขนาดครับ ก็ถือว่าหมู่ใหญ่อยู่นะครับ สิบกว่าดอก ว้าว โอ้โห โคนเดียวพอดีแกงเลยครับ เห็ดระโงกเหลืองล้วนๆ เราต้องไปไว้ไปเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ยฝนก็กำลังตกพอดีเลยครับเนี่ย ดีนะครับที่เราล่มมา